สวัสดีครับ อันนี้เนี่ยสอนนักเรียนก็ยึดนักเรียนเป็นศูนย์กลางนะครับ ตอนนี้เกี่ยวข้าวก็ยึดข้าวเป็นศูนย์กลางครับ รอบๆนี่แล้วเบิดล่ะเหลือจะมองกลางมองเดียว <laughs> อ้อมคางแล้วเบิดล่ะครับพี่น้องเอ้ยเหลือแต่มองรองกลางมองเดียวนี่เขาเรียกว่าเกี่ยวข้าวยึดข้าวเป็นศูนย์กลาง
ดีใจข้าว
สอนนักเรียนก็นักเรียนเป็นศูนย์กลาง
มาเด้อมาเกี่ยวข้าว
สนใจทีมงานมือเกี่ยวข้าว
มาจ้างได้ที่อุตสาหมานี่
<laughs> หัวหน้างาน
หัวหน้างาน
อุตสาหศรีสุพรรณนะครับ ถ้านี้จากนี้จะไปเป็นบางงานละสองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย
เออ อุตสา
อ่ารับจอบ
อุตสาหปืนบ่
อ้าวแล้วก็มีมีแห้งเปล่าตัวเนาะ
แม่นความเจ้า
อืม คันบ่แล้วในนาบุรุงตึงตึงได้นี่นะ
นางก็โลดบ่
<laughs> เอออ้าว
ต่อไปที่สองร้อยสามร้อย
อ่านี่แหละครับหัวหน้าหัวหน้าครับหัวหน้างาน
เออเอาให้เบิ่งในของหน้างานนะ
อืมอืมหัวหน้างานครับหัวหน้างาน
ถ่ายแน่นี่ว่ามาเด้อใครอยากได้
ได้ยินไหมบ่
ฮะ
กันอะไร
ให้ติปหัวหน้าเนี่ยละบ่
มาสั่ง
ไม่มีปัญหาบรรยากาศธรรมชาติครับเกี่ยวข้าวแดดก็ไม่แดดเท่าไหร่หรอกครับแต่ร้อน
เป็นทีเย็นเย็นเป็นทีผลผลบ่
ๆเย็นๆ นะครับ
เจ้าก็บอกแน่ฝนมาแดดนะ เป็นทีฮ้อนๆหนาว เออเป็นที่ร้อนๆหนาวหนาวๆมีฝนมีแดดมีลมด้วย
จ้ะ
อันนั้นเอาไว้ทำเช้า
<laughs> สูตรไหมผมความจะได้ยินมันนี่ซ้ำเศร้าป่ะ
เขาบ่ทำซ้ำตอนแรงเขาทำเช้า
อ่า ตรงโน้นก็จะเป็นข้าวที่เหลือไว้นะครับ
เอาไว้ให้เพื่อนทำเช้าครับ
ผู้เฒ่าผู้แก่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นว่าเอาไปซ้ำเศร้า
ดกครับลูกดก
เขาปีหน้าจังได้หน้าหลายอันนี้ก็เป็น
ได้เข้าหลายหน้าที่ต้อง
เออ
หน้าหลาย
เข้า
เออได้อันนี้ก็เป็นหมูบินนะครับหมูบินมาทำงานรับจ้างวันนี้นะครับ
ไก่อบโอ่งบอกนี้
เออ ไก่อบโอ่งไม่ได้กินหรอกครับวันนี้นะชวนมาเกี่ยวข้าวดีกว่า
เจ้าของไก่อบโอ่งก็มา
อ่าขายไก่อบโอ่งวันหนึ่งได้อ่าสองตัวหรือตัวครึ่งนะครับมาเกี่ยวข้าวได้เงินดีกว่านี่แหละครับ
โอ่งเหรอ
เอาถ่ายทอดเป็นวิดีโออยู่นี่แหละครับทีมงานยายจ่าครับอายุเจ็ดสิบอืมอืมอืมนี่ยายนัทครับ
ใครกรุงเทพล่ะใครกรุงเทพก็มาได้วันนี้
อืม ไหนล่ะใครกรุงเทพอ่ะ
นั่นนั่นเสื้อสีเขียว
อ๋อเสื้อสีเขียวก็มาเกี่ยวข้าวรับจ้างครับเพราะว่าอยู่กรุงเทพโควิดกินนะครับ
ผีโควิดเลยมาเกี่ยวข้าว
<laughs>
รู้จังเลย
เจ๊กาคือเกี่ยวซาแท้เขาจะคอมาเกี่ยวเร็วเกี่ยวเร็วแท้ดึกไปไว้ที่เรา
ได้ก่อนนะ
อยู่ไหนนะขนมนะบอกเวียดนามมาเวท
ออกกล้าหายเลย
อันนั้นมาหนุ่มรอจากมราชภัฏร้อยเอ็ดครับตอนนี้นี่
คุณกรุงเทพผีโควิดมาเกี่ยวข้าว
มาเกี่ยวข้าว เออ
เย็นแล้ว โอ้ พูดถึงว่าถูกเอียนะ อยู่กรุงเทพมันวุ่นวายเหรอ มาเกี่ยวข้าวดีกว่าแบบว่าสบายใจเลย
ขอบคุณจริงๆครับทีมงานถามบ่ให้แล้วผมก็บ่ให้ขึ้นด้วยกันผมก็หนาบุรุตึงๆนี่แหละ เพราะขึ้นขึ้นงอขึ้นงอฮอนมาอื่นนะกอมัน
บ่แล้วบ่แล้วบ่จ่ายเงิน
<laughs>
บ่แล้วสิบ่ให้เงินบ่แม่
เร็วจริงๆครับยี่สิบ ยี่สิบสี่คนครับ
ทีมงานยี่สิบสี่เหรอ
อันนี้จะเป็น รูหนูพุกนะครับนี่ นี่นะครับ นี่ครับรูหนูพุกครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะดำเนินการ ให้ ข้าวแห้งก่อน บรรยากาศนะครับ นาน้อย บ้านหางครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ